ในบทแรกนี้นะครับ ก่อนที่เราจะเรียนในเรื่องของการเพิ่มการแก้ไขโครงสร้างงบการเงิน ผมอยากให้ทำความเข้าใจถึงความหมายของงบการเงินกันก่อนครับ งบการเงินก็หมายถึงรายงานผลการดำเนินงาน ฐานะการเงิน หรือการเปลี่ยนแปลงฐานะการเงินของกิจการ ประกอบไปด้วยงบดุล งบกำไรขาดทุน อย่างมีแบบแผน และเป็นบทสรุปของการทำบัญชี ในการรวบรวมข้อมูลต่างๆ เพื่อนำเสนอข้อมูลให้ผู้ใช้งบการเงินใช้ในการตัดสินใจ นี่ก็คือความหมายงบการเงินกันอย่างคร่าวๆนะครับ หลังจากนั้นครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนในเรื่องของการเพิ่มโครงสร้างงบการเงินนะครับ เราควรมาทำความเข้าใจในเรื่องของผังบัญชีก่อนครับ มาที่เมนูบัญชีครับ ข้อสอง ผังบัญชี คลิกเข้ามานะครับ นี่คือผังบัญชีต้นฉบับครับ หลังจากที่เราได้ติดตั้งโปรแกรม Express ลงไปในเครื่องแล้วนะครับ หากคุณไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของผังบัญชี ยังคงใช้รูปแบบเดิมนะครับ ในส่วนของโครงสร้างงบการเงิน คุณสามารถไปพิมพ์ได้เลยครับ แต่ในทางกลับกันครับ ถ้าคุณมีการเปลี่ยนแปลงเลขที่บัญชีนะครับ เช่นจาก หก หลักเป็น แปด หลักนะครับ ในส่วนของโครงสร้างงบการเงิน คุณต้องตามไปแก้ไขด้วยครับ ในส่วนของผังบัญชี โปรแกรมมีการแบ่งออกเป็น ห้า หมวดหลักๆ ด้วยกันครับ หมวดที่ หนึ่ง เป็นหมวดของสินทรัพย์ หมวดที่สอง หนี้สิน หมวดที่สาม ส่วนของผู้ถือหุ้น หมวดที่สี่ รายได้ และหมวดสุดท้ายครับ หมวดของค่าใช้จ่าย หลังจากนั้นครับ ลองกดปุ่มนี้นะครับ ปุ่มขยายผังบัญชี โปรแกรมจะแตกผังบัญชีออกเป็นบัญชีย่อยและบัญชีคุม ลองสังเกตนะครับ ถ้าเกิดเป็นบัญชีย่อย หน้าเลขที่บัญชีจะเป็นกระดาษนะครับ แต่ถ้าเป็นบัญชีคุม หน้าเลขที่บัญชีจะเป็นโฟลเดอร์สีเหลือง ดูที่เลขที่บัญชีนี้ครับ บัญชีเงินสด ด้านขวาตำแหน่งนี้นะครับ จะเป็นการแสดงรายละเอียดของเลขที่บัญชี อย่างบรรทัดแรกนะครับ เลขที่บัญชีก็เป็นเลขที่บัญชีของเงินสดนะครับ ชื่อไทยพิมพ์คำว่าเงินสด ชื่ออังกฤษพิมพ์คำว่า cash บัญชีคุม หนึ่งสามตัว ศูนย์ขีดศูนย์ศูนย์ นะครับ คือตัวนี้ครับ เงินสดและเงินฝากธนาคาร บัญชีคุมหมายถึงบัญชีคุมยอดของบัญชีย่อยนะครับ บัญชีคุมจะไม่สามารถเอาไปบันทึกบัญชีได้ครับ ไม่สามารถเอาไปเดบิตเครดิตในสมุดรายวันได้เลยครับ มีหน้าที่เก็บยอดของบัญชีย่อยต่างๆเท่านั้น ระดับบัญชีครับ มาดูภาพประกอบนะครับ ระดับบัญชีก็เปรียบเสมือนพีระมิดนะครับ ระดับหนึ่งเป็นสินทรัพย์ ถัดลงมาเป็นสินทรัพย์หมุนเวียน ลูกหนี้เงินให้กู้ยืมแก่กรรมการ เป็นระดับสอง ระดับสามเป็นเงินสด เงินฝากธนาคาร ลูกหนี้การค้าและตั๋วเงินรับ สินค้าคงเหลือเป็นระดับสาม จากเงินสดและเงินฝากแตกย่อยลงไปอีกครับ เป็นเงินสด เงินฝากกระแสรายวัน ออมทรัพย์ และประจำ เป็นระดับสี่นะครับ จากกระแสรายวันแตกออกเป็นธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกสิกรไทยอีกเป็นระดับห้า นะครับ มาดูที่ตัวเลขที่บัญชีนี้ครับ เลขที่บัญชีเงินสดเป็นบัญชีย่อยระดับสี่ เพราะฉะนั้นบัญชีคุมนะครับ จะต้องอยู่สูงกว่าหนึ่งระดับเสมอครับ คือเป็นบัญชีคุมระดับสาม นี่ก็คือความหมายของบัญชีคุมนะครับ ลองมาดูที่ตัวโปรแกรม Express นะครับ จะสังเกตเห็นว่าเงินสดและเงินฝากธนาคารเป็นบัญชีระดับสามครับ ส่วนเงินสดย่อยเป็นบัญชีระดับสี่นะครับ หลังจากนั้นครับ หมวดบัญชี เช่นเดียวกันครับ หมวดบัญชีแบ่งออกเป็นด้วยกันห้าหมวดนะครับ หมวดหนึ่งก็เป็นสินทรัพย์ หมวดสองหนี้สิน หมวดสามส่วนของผู้ถือหุ้น หมวดสี่รายได้ และหมวดสุดท้ายครับ หมวดห้าหมวดของค่าใช้จ่าย บรรทัดถัดมาครับ ประเภท ประเภทมีสองแบบด้วยกันนะครับ คือศูนย์เป็นบัญชีย่อยกับหนึ่งเป็นบัญชีคุม ถ้าในกรณีที่เรามีการ เพิ่มผังบัญชีใหม่เข้าไปนะครับ ของตัวโปรแกรม เราจะต้องระบุประเภทให้ถูกต้องด้วยว่าเป็นบัญชีย่อยหรือบัญชีคุมครับ ช่องสุดท้ายครับ ช่องแยกแผนกนะครับ ถ้าในกรณีที่เราต้องการดูงบการเงินนะครับ แยกเป็นแต่ละแผนกนะครับ หรือแยกตามสาขา แยกตามจ็อบงานนะครับ ช่องนี้เราต้องระบุเป็น Y ไว้ด้วยครับ เวลาบันทึกบัญชีครับ จะสามารถระบุแผนกเข้าไปที่เลขที่บัญชีนั้นได้นะครับ ทำให้สามารถดูงบได้ตามต้องการครับ หลังจากที่เราได้ทำความเข้าใจกันไปแล้วนะครับ ในบรรทัดต่างๆนะครับ ของผังบัญชี มาดูภาพรวมกันสักนิดนะครับ ด้านซ้ายนะครับจะเป็นผังบัญชีครับ ด้านขวาจะเป็นโครงสร้างของงบดุลนะครับ การสร้างโครงสร้างงบดุลก็คือการดึงเลขที่บัญชีครับ จากผังบัญชีมาไว้ที่โครงสร้างงบดุล โดยมาใส่ ฟิลในช่องของข้อมูลนะครับ และมีการฝากค่าในช่องตัวแปรด้านขวานี้ ซึ่งผมจะอธิบายในบทถัดไปนะครับ